กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง สีปาฐะ สูงเด่น เป็นสง่า พวกเรามาพากันไป ไกลเหลือล้น เจ็ดกิโล โผผินเดิน เพลินทุกคน เหล่าฝูงชน ไปกราบบาท พระศาสดา ภาวนาเดินไป ใจสดชื่น ทุกวันคืนรื่นรมสมอุรา ละปล่อยวางกลางใจ ของเราหนา จิตตื่นตา ตื่นรู้อยู่ในธรรม